ลองวาง คันแทนา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บ พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ชบามีเมนูเด็ดจ้ะพี่น้อง ก้อยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยเนื้อแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อันผักกะเอามาจากสวนทั้งหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ บักเขือเปาะ อันนี้หยังก่อนนี่ มะระขี้นก พี่น้อง มะระขี้นกเก็บยากอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อันหมากมันน่ะ มันสิเป็นสีเดียวกับใบมัน ได้ไปซอกหาเอา หาเกือบตายได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง แม่ว่าดกเต็มต้นอยู่ มันอาจสิดกอีหลีแล้วแม่ชบาหาบ่เห็นเด้อ บักแตง บักเขือ บักเขือเด้อพี่น้องเด้อ บักเขือ แล้วก็มีบักเขือคางกบนำหน่วยหนึ่งพี่น้อง มาจ้า บ่เว้าหลาย อย่าห่าง มากินกับแม่ชบาจ้าพี่น้อง แม่ชบาคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมก็สวยขึ้น สวยขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาไก่ ไล่ไก่ก่อนพี่น้อง นี่แม่ นี่แม่ ก้อยขมอำลำ บ่แม่นเด้อ บ่แม่นขมอำลำเด้อพี่น้อง ขมตายคืนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังติ ขมแปะตาย ขมคักขมแน่ เอาแบบเฮ็ดแบบขมๆ พี่น้องอยากกินมาก คันลาบนี่มันต้องขมเด้อ มันก็จะเข้ากันพี่น้อง อันนี้ก็ขม มะระก็ขม โอ้ย พี่น้องฟิน มาจ้า มาจ้า บ่ว่าอะไรจะหา มากิน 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 นี่ แซ่บตะซิมพี่น้องเอ้ย ครับ ขมเข้ากันไปเบิด เขาอยู่ฮ่มตะกบ เดี๋ยวต้องนะ หม่องอื่นนี่ก็บ่ไปกิน ไปบ่ได้ หิวแฮง ขาลอย พ่อครู ผักทั้งหมดนี่เก็บจากสวนแม่ชบาเลย ขมตายคืน ไผบ่มักขมกินบ่ได้พี่น้อง มันขม ใส่บีมันนะ ใส่เพียพร้อม ใส่บีพร้อม ลุงจะยิ่งให้ ลุงที่หน้าปาก จ้า ไก่ โอ้ย แขกบ่รับเชิญก็หลายค่ะ หิว กินบ่ปากบ่แม่นหยังนี่พี่น้อง หิว หิวแฮง มื้อนี้บรรยากาศดีดี แล้วนี่อากาศเปลี่ยนนะจ๊ะ บางมื้อก็เริ่มฮ้อนออกมาแสบเนื้อแสบตัว บางมื้อก็ลมเย็นไวๆ อย่างดีขึ้นมาเนี่ย ลมเย็นไวๆ ครับ ลองวาง ครับ มันเสียงกระลงควายป่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีเขาอยู่นะ ลูกกับยายอยู่บ้าน หลังที่กำลังสร้าง ไปกินแล้วหาแม่ชบาบ่ไหวแม่ชบาไปซักผ้าอยู่ พี่น้อง คันแทนา เข้ามา ทำยังไงตาสวด ครับ อาจจะมีเสียงลมรบกวนนิดนะจ๊ะเพราะว่า ลมแฮงอีหลีมื้อนี้ เสื้อผ้าซักไว้กับปิวนะ ปิวรู้จักกับ ตากผ้า ไก่มากินข้าว ข้าวหมา ลม แกนี่พี่น้องนั่นนี่ แกสิมันๆไหมมัน อันนี้ก็อยากแก่กินบ่ทันพี่น้อง กินบ่ทันแบบมันบ่มีไผมาเก็บไปกิน แซ่บ ตายอะ นี่เนาะ เดี๋ยวไม่จะเข้ากล้องนะ นี่ ไปไป ไป เลี้ยงไก่แต่ว่าเลี้ยงบ่หลายพี่น้องเลี้ยง สี่ห้าตัวละ แม่มัน สามสี่ สี่ตัว พ่อมันตัวหนึ่ง บ่มีลูก นี่ เนี่ย คุยคำใหญ่ไปพี่น้อง ขม เพื่อนว่า คือบ่กินคำใหญ่แน่ เข้าไปแล้วแซ่บ ปากน้อย ปากจ้อม ตับ ฝั่งนี้ก็เลี้ยงควาย ฝั่งพุ้นก็เลี้ยงควาย ควายมักน้ำเนาะ เพิ่นก็มาเลี้ยงไว้ ให้ไก่น้ำ หมากตะกบอยู่บนใต้หัวบ่ล่ะ ร่วงบ่เป็นหยังดอก หน่อยๆ นึง นี่บ่เจ็บเนาะ เจ็บเนาะพี่น้อง มือมาขี้นกสองไง ไปกัน กินซ้ำเฮ็ดนาเป็นอะ เฮ็ดนาบ่เป็นบ่กินหลาย เจ้าเฮ็ดนาเก่งเลยเหรอ ผมพักผมเดียวกกหน้า ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ